อ่า Best Ocean Ground Bluebird zero one สวัสดีครับ
Bluebird zero one go ahead.
Bluebird zero one ครับ Charlie one five two ครับ V F R flight to Whiskey Point Squawk four one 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 request taxi.
Bluebird zero one taxi via taxi Bravo line up one six.
Taxi via taxiway Bravo ครับ and line up runway one six ครับ Bluebird zero one โอเค เขาอนุญาตเราแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการแท็กซี่ได้นะครับ โอเค ปล่อยเบรกนะครับ เร่งคันเร่งนิดนึงนะครับ idle กดเบรกเป็นการเช็คเบรกอย่างหนึ่งนะฮะโอเค ตอนนี้ครับเป็นการแท็กซี่นะครับ แท็กซี่คือการเคลื่อนตัวไปที่ภาคพื้นอย่างช้าๆนะฮะ เราจะใช้เท้าในการแท็กซี่กันนะครับ แท็กซี่ยังไงให้ดูตัวเครื่องนะครับ อยู่บนเส้นเหลืองนะครับ ตัวพี่จะผ่ากลางเส้นเหลืองนะฮะเลี้ยวขวาก็เหยียบ rudder ไปทางด้านขวานะครับ เครื่องมันก็จะทำการเลี้ยวขวาเอทำ set clock check นะครับ อ่าห้าศูนย์ take off กัน โอเคนะครับ นี่อยู่กลางรันเวย์พอดีเป๊ะเลยนะฮะอ่า Best Ocean Ground Bluebird zero one ready for departure ครับ
Bird zero one after airborne climb heading one two zero direct Charlie Point.
After airborne ครับ climb heading one two zero ครับ direct to Charlie Point ครับ Bluebird zero one อ่า runway one six clear for take off โอเค พร้อมไหมครับพี่ มือซ้ายจับนี่ไว้นะครับ มือขวาจับ power ไว้ ขวาจับ power ไว้ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับอ่ะมองไปไกลท้ายทางวิ่งนะครับ เพิ่มกำลังไปนะครับ เพิ่มกำลังไปนะครับ หน้าสุดเลยนะครับ เราต้องใช้ power กำลังทั้งหมดที่มีนะฮะ โอเค มือคาไว้ มือคาไว้ มองไปข้างหน้า อ่า พร้อมนะครับ ผมปล่อยเบรก เดี๋ยวพอเราผมขาน หกสิบ ให้พี่ค่อยๆดึงเข้าหาตัวเพื่อให้เครื่องลอยขึ้น โอเคไหมครับพี่
ครับ
โอเค Airspeed alive forty knot fifty fifty-five sixty rotate ดึงเข้าหาตัวครับพี่ สวยงาม นั่นแหละพอ นะครับ มือมืออย่าไป อ่า มืออย่าไป มือคา power ไว้ นั่นแหละครับ นั่นแหละ สวยงาม สวยงามมาก บอบอปิ่มขอบฟ้าไว้ ปิ่มขอบฟ้าไว้แบบที่คุณหนึ่งบอกนะครับ ทุกอย่างเหมือนที่คุณหนึ่งบอก อย่ามองข้างใน มองข้างนอกไว้ อ่าสองร้อย feet landing light off นะครับ เอสามร้อย feet flap up Bluebird zero one now airborne ครับ left turn direct to Charlie Point ครับ อ่า
Bluebird zero one report when R T B.
Report again mission complete ครับ Bluebird zero one โอเค ตอนนี้ค่อยๆเลี้ยวซ้ายครับพี่ ค่อยๆเลี้ยวซ้าย นั่นแหละอ่าลด power ลงมาหน่อย โอเค สวยงาม อ่ะตอนนี้ปล่อยมือจาก power ครับ โอเค มาตั้งไว้ที่ขา ตอนนี้ความสูงของเราค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ความสูงของเราอยู่ที่ห้าร้อยนะครับกำลังขึ้นไปที่หกร้อย นะเลี้ยวขวาให้ผมนิดนึง นั่นแหละ นั่นแหละ สวยงามมาก แม้วันนี้ลมนิ่ง อ่ะคืนตรงสิ ตรง คืนตรง คืนตรง ซ้ายหน่อย โอเค นะครับ ที่เจอศาลากลางน้ำแล้ว อ่ะ พาผมไปหน่อยศาลากลางน้ำ อ่ะ ความสูงเท่านี้พอนะครับ ความสูงเท่านี้พอ อ่ะ ลดระดับนิดนึง โอเค ไหนลองปล่อยมือดิพี่ ปล่อยมือดิอ่ะ แสดงว่าพี่ดึงไว้เห็นไหมโอเค ดึงเข้าหาตัวนิดเดียวนะครับ อ่ะ พอ ปล่อยมือ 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 ยกมือ เห็นไหมเครื่องบินเขาก็บินของเขาได้
ครับ
นะ อ่ะ โอเค ควบคุมเขาหน่อย พาผมไปศาลากลางน้ำสิ คุณพี่ จีบนิ้ว โน่นฝั่งโน้น จีบ อ่า นั่นแหละ บังคับแค่นั้นพอ โอเคไหม อ่า เนี่ย พาผมเลี้ยวซ้ายหน่อย ไม่เอา เอ้ย เอาจีบนิ้ว อ่า นั่นแหละ นะ เห็นศาลากลางน้ำไหม เอ๊ะ ตอนนี้เครื่องมันเชิดขึ้น เพราะฉะนั้นพี่ดันไปข้างหน้านิดนึง โอเค ดันไปข้างหน้านิดนึง อ่า ให้เห็นศาลากลางน้ำไว้เห็นไหมอ่า พาผมไปหน่อย โอเค มาถึงนี่นะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย วนซ้ายหนึ่งรอบ อ่ะ พี่ลองเลี้ยวซ้าย สามร้อยหกสิบ องศาวนมา จนเห็นศาลากลางน้ำอีกรอบหนึ่ง อ่า พาผมวนหน่อย นั่นแหละครับพี่ ไม่ต้องเกรงนะครับ
ครับ
เนี่ยองศาเท่านี้ นั่นแหละ สวย นะครับ ดูข้างนอกไว้ ดูข้างนอกไว้นะครับ เห็นไหม วันนี้อากาศขมุกขมัวนิดหน่อย แต่ว่าเริ่มใสละ นะครับ เวลาเริ่มใสนะครับ คราวนี้เราก็จะดูได้ Bluebird zero one now over Charlie Point ครับ seven hundred feet ครับอ่า Report again when mission complete ครับ สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อยหกสิบ องศาหมายความว่าเราก็วนไปจนถึง
ตอบ
ศาลากลางน้ำอีกหนึ่งรอบ นั่นเองถูกต้อง
ครับ
นั่นแหละครับ อ่าวนไปอีกนั่นสะพานแดงนะ อ่าสะพานแดงก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อ้าวไม่ตรงครับ อ่าเลี้ยวซ้ายต่อ ไม่ตรงไม่ตรงเลี้ยวซ้ายต่อไปถึงศาลากลางน้ำเห็นศาลากลางน้ำยัง อ่าถ้าเกิดยังไม่เห็นก็เลี้ยวต่อไป นั่นแหละครับ สวยงามมาก
แล้วตรงไหนพัทยาครับอาจารย์
พัทยาใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าพี่เลี้ยวซ้ายไปก่อน ถ้าเกิดพี่ถ้าเกิดฟ้ามันใสๆนะ พี่มองตรงไปเลยนะก็จะเป็นพัทยาเลย
อ๋อ อ๋อครับครับ
ด้านขวาตรงนู้นนะครับ จะเป็นเขาสามร้อยยอดหรือว่าหัวหินนั่นเอง
อ๋อครับ
นะเดี๋ยวเครื่องสองลำนั้นเขาก็จะไปหัวหินเขาก็จะมาทางนี้แหละ
ครับ
นะโอเค เสร็จปุ๊บเรียบร้อยต่อมาเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายแล้วอ่ะเลี้ยวขวาครับผมไปเลี้ยวขวา พาผมกลับหน่อย เยอะไป เยอะไป เออเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวเยอะไปนะครับ โอเค เออมือ เออนั่นแหละนี่แหละครับ ขวาอีกหน่อย ขวาอีกหน่อย เดี๋ยวขวาไปอีกหน่อยศาลากลางน้ำเหมือนเดิมนี่ข้างล่างของเราเป็นสะพานแดง
ครับ
นะครับ สะพานแดงก็คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะตัวเมืองทั้งนั้นเลย
ครับ
อ่ะตอนนี้พี่พาผมกลับสนามบินถูกไหม
ไม่โดดครับ
ไม่ถูก <laughs> โอเคไม่เป็นไรงั้น เดี๋ยวผมพา
One two three four five radio check.
ไป อ่า Best Ocean Ground Bluebird zero one ครับ mission complete ครับ อาร์ ที บี
Uber zero one report left downwind one.
Report again left downwind runway one six ครับ Bluebird zero one ถ้าเกิดตรงไปตรงนี้ครับ สนามบินจะอยู่ข้างหน้าเราพอดีเลย โอเค ดันไปข้างหน้านิดนึง ไม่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 อันนี้ครับ ดันไปข้างหน้านิดนึงอ่ะไม่ต้องเยอะช้าๆนะครับ คือถ้าเกิดพี่ดันเร็วนะเครื่องมันก็จะเสียความสูงเร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ค่อยๆดันไปเนี่ย ค่อยดันไปปึ๊บเนี่ยเห็นไหมเอแหละเนี่ยสนามบินอยู่ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมอ่านั่นแหละครับอ่ามีเครื่องลำหนึ่งกำลังขึ้นมาที่รันเวย์อ่ารันเวย์จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวยาวๆนู่นเลยนะครับ เห็นมีเครื่องลำหนึ่งอยู่บนรันเวย์แล้วนะครับอ่าตอนนี้เรามาช้าๆก่อนก็ได้ เรามาช้าๆก่อน เห็นเห็นรันเวย์ไหมครับ
ครับ
อ่า ผมเห็น
โอเค
เครื่องลำหนึ่งอยู่บนรันเวย์แล้วนั่นน่ะ Best Ocean Ground Bluebird zero one on left downwind ครับ full stop
Bird zero one report final runway one six.
Report again final runway one six ครับ Bluebird zero one โอเค เนี่ย เห็นไหมลำหนึ่งอยู่บนรันเวย์นะ เขากำลังจะ take off นะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะช่วยนะครับทำงานให้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องลดความเร็วนะครับเอลดความเร็วให้เหลือ เจ็ดสิบ นะครับ เริ่มเปิด flap สิบอ่า หาสนามบินให้ผมหน่อย เจอสนามบินไหม
เจอแล้วครับ
เจอแล้วใช่ไหมโอเคครับผม
เจออยู่นู้นฮะ
ได้ งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มลงจอดกันแล้ว
ครับ
นะครับโอเคผมก็จะเริ่มลดระดับนะครับ พร้อมทั้งเปิดความเร็ว ความเร็วไปอีกเนาะเอออันนี้ไม่ต้องฝืนผมนะ เดี๋ยวผมจะช่วยให้
ครับครับ
อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่ Bluebird zero one turning final ครับ full stop
Bluebird zero one clear to land runway one six.
Runway one six clear to land ครับ Bluebird zero one โอเค วินาทีนี้เหมือนในซิมเลยนะครับรันเวย์ให้ตรงตัวให้ตรงตัวให้ตรงนะครับ มันจะมียึกๆหน่อยเพราะว่าข้างล่างเป็นแม่น้ำต้นมงต้นไม้มันมี thermo
เขาเขาเขาเรียกเตอร์มอนใช่ไหม
ได้ครับผมเอนะครับ อ่า รักษาไว้ความเร็วนะครับ เดี๋ยวมันจะมียึกๆอีกนิดนึงนะครับ ตรงต้นไม้ เนาะ อ่า เสร็จปุ๊บผ่านมานะครับ เราก็เริ่มลดความเร็วกัน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย Bluebird zero one backtrack on runway ครับผม อ่ะเปิดกระจกได้
Bird zero one Roger vacate Charlie.
Vacate taxiway Charlie ครับ Bluebird zero one โอเคมองไปไกลท้ายทางวิ่งเห็นเสา เห็นเสาสีต้นไหมสีส้มๆนะครับ ที่พยายามรักษาตัวให้อยู่ตรงกลางระหว่างสองเสากลางให้ได้ เส้นสีขาวผ่ากลางตัวพี่ได้
ครับ
นะครับ เส้นสีขาวเริ่มไปทางด้านขวาพี่ก็เหยียบเท้าขวาหน่อย พยายามกันเท้าขวาไว้นั่นแหละ นั่นแหละครับผม พยายามรักษาตัวให้อยู่เส้นเหลืองไว้นะครับ แล้วพี่อย่าลืมนะว่าเบรกมันเป็นเบรกสองข้าง เพราะฉะนั้นเบรกอ่ะก็คือการงุ้มปลายเท้าสองข้างไป
ครับ
ขึ้นมาเสร็จปุ๊บปลายเท้า อ่า แล้วก็งุ้มปลายเท้า เออ นั่นแหละ โอเค อ่า เหยียบเท้าขวานิดนึง โอเคไหนเบรกให้ผมหน่อย เออนั่นแหละ เอาให้อยู่ ถูกต้องนะครับ
ครับ
อ่า เร่งรอบหนึ่งพันนะครับ Mixture full lean กด บีบ ดึง แล้วค่อยปล่อย
กด
กด ดึงปึ๊บ แล้วก็ปล่อย ปล่อยเลย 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 อ่ะ โอเค เสร็จ ปล่อยปิด